โอเคนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของน้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลเนี่ย เป็นสารให้ความหวานใช่ไหมคะ เป็นสารที่ทำให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่น รู้สึกกระชุ่มกระชวย รู้สึกกระปรี้กระเปร่าทุกครั้งที่ได้ทานเข้าไปนะคะ ผ่านปากของเรา ผ่านความรู้สึกอะไรต่างๆมากมายของเรา เวลาเรารู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าใช่ไหมคะ ดื่มโซดาเย็นๆสักแก้วนะคะ ดื่มเข้าไปเลยนะคะ แก้วหนึ่งนะคะ น้ำตาลนี่อาจจะมากกว่าครึ่งแก้วด้วยซ้ำนะคะ ที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราเปรียบเทียบระหว่างแคลอรี่นะคะ เหมือนกับว่าเมื่อเราทานลูกอมหนึ่งเม็ดที่สมมุติว่ามันมีหกสิบแคลนะคะ กับการทานไข่ต้มหนึ่งฟองที่มันมีหกสิบแคลเช่นกัน สิ่งไหนจะให้ประโยชน์มากกว่าใช่ไหมคะ เราทานลูกอมหนึ่งเม็ด ประโยชน์ของมันไม่มีเลยนะคะ แต่เราได้ขยะมาเต็มเลย แต่เราทานไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะ ประโยชน์เต็มๆเลยนะคะ เราร่างกายของเราแข็งแรงด้วย แคลอรี่เยอะ แต่ว่า empty nutrition ก็คือไม่มีสารอาหารอะไรเลยนะคะ ก็นั่นแหละเราจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเนี่ยทำให้เรารู้สึกอร่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีประโยชน์กับเรา อยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองงดน้ำตาลดูนะคะ อย่างน้อยนะลองดูนะ เจ็ดวัน สิบสี่วัน ยี่สิบเอ็ดวัน หรือ หนึ่งเดือน ไม่ทานนะคะ คือแรกๆเนี่ยอย่าตัดเข้าไปเลย ถ้าใครแบบชอบมากน้ำตาลหวาน ให้ให้ลดนะคะ ลดทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ ลดลดไป เมื่อเราลดปริมาณลงได้เนี่ย แล้วเรากลับมาทานอีกครั้ง เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมหวานมาก ทำไมหวานไป หวานจนแสบคอ นี่ รู้สึกโดยผ่านตัวเองนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ทานไม่เลือกเมื่อก่อนเนาะ ชอบทานหวาน ก็คือไม่ได้ถึงกับชอบเป็นชีวิตจิตใจ แต่ แต่ทานได้โดยไม่รู้ตัวว่า เอ้ย มันหวานนะ แต่พอเราลดไปสักพักหนึ่งมันลดง่าย เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่ชอบหวานอยู่แล้ว แต่ก็ ก็กิน เพราะว่าอย่างโซดาเนี่ย โอ้ ชอบมาก ที่ไหนที่ไหนมีโซดานะชอบมาก อะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ลองลดมาได้สักพักหนึ่ง ก็หลายเดือนได้นะ พอเราลองกลับมาทานอีกโซดา มันก็สดชื่นนะ แต่เรารู้สึก รู้สึกผิดกับร่างกายตัวเอง รู้สึกแย่ที่เรา เฮ้ย เราดื่มไปแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย นานๆที สองสาม เดือนดื่มที แค่นิดเดียวนะคะ นิดเดียวเรารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเราดื่มอีกแล้ว แต่ว่าบางครั้งอ่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เรา เรารู้สึกเราอยาก อยากดื่ม เพราะว่ามันแก้เลี่ยนนะ กินพิซซ่า หรือว่ากินอาหารมันๆ อะไรเงี้ย มัน มันก็ช่วยได้ หรือจะกินเป็น อ่า seltzer water บ้านเราก็เรียกโซดาเนาะ น้ำโซดาเปล่าๆนะคะ อย่างนั้นก็ได้ แต่ตอนนั้นมันไม่มีเนาะ เราก็ดื่มเข้าไป แต่บางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามัน มันไม่น่าดื่มเข้าไปเลย ถ้าเรางดมาได้สักพักหนึ่งเราจะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ อย่างดื่มกาแฟทุกวันนี้ก็ไม่ใส่น้ำตาลนะ มันมันไม่อร่อยถ้าใส่น้ำตาล มันจะรู้สึกว่าหวานเกินไปอย่างนี้นะคะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปสั้นๆเกี่ยวกับน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึงประโยชน์ของอย่างอื่นที่ตาได้ศึกษามานะคะ ก็เป็นประโยชน์มาแชร์กันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ